โอเคครับ นี่คือ The Sims 4 Legacy Challenge นะฮะ Gen ที่ 1 EP ที่ 3 นะครับ กับ Camembert Cheese นะฮะ เหลืออีก 17 วันจะเป็นวัยผู้ใหญ่ครับ เดี๋ยวเราต้องหาคู่ชีวิตสักคนหนึ่งแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวจะไปทำงานภายในอีก 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ให้เขาวาดรูปแบบว่าทำวิมให้เขาหน่อยนะฮะ Finish a painting น่าจะทันนะครับ
Trufa.
Level up อ้าว ไม่เกี่ยวนี่หว่า
Orbit K.
โอเควาดรูปเสร็จเลย เสร็จแล้วนะฮะ ก็ขายให้ Art Gallery ครับ แล้วก็ work ภายในอีก 10 วิ โอเค ไปทำงานครับ แล้วก็เราจะไม่ fast forward ฮะ เราจะ work hard แล้วค่อย fast forward ครับ โอเคฮะ ทำไม performance เราเพิ่มช้าจัง เพราะว่า ideal mood เราไม่ใช่ใช่ไหม แย่นะฮะ ideal mood มันไม่ค่อยใช่ ก็ เดี๋ยวเราหาเป็นชาวซิมคนนู้นคนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอาจจะไปพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ไป community lot นะฮะ เพื่อแบบหาคนมากุ๊กกิ๊กนะฮะ นี่ Nancy Landgrab นะครับ มีบ้านอยู่แล้ว ไม่ต้องยุ่งนะฮะ ห้ามยุ่งนะครับ นี่ผู้ชายฮะ <coughs> แสงสวรรค์ปะเนี่ย ทำไมมันส่องลงมาพอดีขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย พอด เดี๋ยว โอ้โห ทีเด็ดฮะ อูมา เวคาลิว เวคาลิว โอเค ผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอคนนี้อีกเมื่อไหร่นะฮะ เดี๋ยว งั้นเราหาคนอื่นมา นี่อยู่ตรงต้นไม้ใช่ไหม นี่ใครวะ เฮ้ย อ๋อไม่เอาฮะ ทำไมหน้าเป็นงี้วะ หน้าตาก็แปลกประหลาดดีฮะ คนเมื่อกี้ดีที่สุดนะครับ อูมา ผู้ชายฮะ เมื่อไหร่จะทำงานเสร็จครับจะได้มาหา เฮ้ย ยืนทำไร เล่นโทรศัพท์
Benja.
แต่งตัวสวยเลยฮะ at work ครับ เมื่อไหร่จะทำงานเสร็จอ่ะ เขาเดินมาหาบ้านเราด้วย เขาเดินไปไหนฮะ ตามติดชีวิตฮะ อูมาเวลาคาริ โอเค เฮ้ย อย่าบอก นะว่าจะออกฮะ เฮ้ย เดินกลับมาเล่นโทรศัพท์ โอเค
Huh.
เขารอเราทำงานเสร็จแน่เลย
So.
bye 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 แสดงว่าง่วงนอน ลาออกมาจากงานเลยครับ มา friendly interaction ก่อน โอ้โห อูมา สวัสดีค่ะ
Uh-huh.
อือหือ
Fumu.
สวัสดีนะ
Wazaru. Jongi.
friendly เลยฮะคนนี้แหละถูกใจครับ
Jarb. <laughs>
Ask about day ฮะ
Oh, Harfin Wanu.
Huh.
Fambo.
อูมา is fine friendly
Binoy Bars. Ibonkusha. Bafala Fune.
Get to know
Chimere Jabin.
มี need ฮะ trait need โอ้โห เป็นแม่บ้านนะครับ
Churf. Wumshasida.
Discuss fine cuisine ดูสิว่าเป็น foodie หรือเปล่า ไม่ใช่ foodie ฮะ
Barang.
เฮ้ย พูดถึงอาหารครับ
Kitsune.
ไม่เกี่ยวฮะ
Sibawum Farib.
Deep conversation
Flazzle.
deep conversation
Cardu.
discuss interests
Chima Rabu. Steve Pombo.
Ask about career คงไม่มีนะฮะ เพราะว่า
Chilo.
Uma is a mail carrier at Mail and Packages Inc Inc. เดี๋ยวเป็นคนส่งเมลด้วยเหรอ Deep conversation
Chabin
คนส่งเมลหน้าตาสวยขนาดนี้นะฮะ
Flizza. Bouchard.
เชื่อเขาเลยนะครับ เป็น bookworm
Bula Shaka Teebs.
Hana
bookworm นะครับ ชอบอ่านหนังสือ
Sigorna. Nulo.
ทำอีก
Flazzle.
รู้ trait ให้หมดครับ เป็น goofball นะฮะ
Samba.
เป็นติดเล่นด้วย ติดเล่นด้วย เอ้ย จะไปไหน ไม่ ห้าม goodbye ฮะ romance ask risky question are you single เดี๋ยวโสดอยู่เปล่า ผมว่าไม่นะ
What's a Thorf?
ขำด้วย โสดฮะ
Peluche.
ดีฮะ
Ushakapoor.
เป็นเรื่องที่เยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยฟังมาครับ ได้ยินมาฮะ โอเค เดี๋ยวเราจีบเขาไปเรื่อยๆฮะ Pick up line นะครับ อันนี้อะไรอะ hug someone
Orbitani.
Hug someone
Par Tibana.
แน่นอนนะ hug someone ครับ พูดด้วยกอดเลยฮะ วันแรก นี่นะ เวลาฮะ เดี๋ยวเราชมว่าแต่งตัวสวยฮะ
Swarspa.
เรา
Nubim Shore.
โปรยจูบครับ เฮ้ย เขาชอบด้วยเราเป็นหนุ่มฮอตอยู่นะฮะ hold hand ครับ ไม่รับหรอก
I think of a uni.
น่าจะไม่รับฮะ
Shalif. Hispaniba Weln.
Ask risky question flirt บายบายฮะ มันไปแล้วเหรอ แดกแดก บายบายจ้า อาบน้ำครับ เขาก็อยู่นั่นนะฮะ ถ้าหันมามองก็ ตัวใครตัวมันฮะ แต่ อ้าว หายไปละ
Thank you.
โอเค โอเคครับ โอเคครับ อาบน้ำสบายใจนะฮะ เดี๋ยวมีคนมา เฮ้ย ปิด นี่ใคร อลิซาแพนเค้กแน่นอน เป็นทรงอย่างนี้ อลิซาแพนเค้กครับ ผมว่าผมจะเก็บ ต้นไม้นี้มาฮะ เก็บแอปเปิลมาครับ แล้วก็ เดินมาตรงนี้ฮะ อ๋อ ต้องลากมานะฮะ แพลนครับ โอเค ปลูกต้นไม้ฮะ ปลูกต้นแอปเปิลนะครับ แล้วก็อาจจะ ปลูกตรงนี้อีก นะ แพลนครับ ปลูกอีกสักต้นหนึ่งนะฮะ โอเค water ครับ ราดน้ำนะฮะ ให้ปุ๋ยฮะ ให้น้ำนะครับ
Swin K.
normal apple tree เย่ อ้าว น้ำไหลฮะ <laughs> Only a real neat freak would attempt to mop up a puddle on the natural ground เขาบอกว่าต้องเป็นแบบ คนที่เนียบจัดๆเท่านั้นที่จะ แบบ ถูพื้นที่หญ้านะครับ <laughs> ก็จริงอะฮะ ก็ถ้าเป็นซิมรุ่นก่อนๆถ้ามันมีแบบเป็นบ่อน้ำมันก็จะแบบโอ้ย แบบว่า environment ตกต่ำนะฮะ แต่นี้มันอยู่ที่หญ้ามันก็สมจริงสมจังดีว่า คงไม่มีไอ้บ้าที่ไหนที่แบบ หญ้าเลอะน้ำครับ ต้องเช็ดพื้นอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ดีฮะ สมจริงดี แต่ throw away ได้ไหม โอเคครับ พรุ่งนี้น่าจะได้เลื่อนขั้นนะฮะ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆกับไอ้ยูมามากๆกว่านี้นะฮะ sleep โอเคครับ ไปนอนฮะ แล้วก็ตื่นมานะครับ อย่างสดใส เพื่อที่จะ create paintings นะครับ โอเค ตื่นได้แล้ว abstract painting small โอเคครับ ผมไม่รู้ว่าเสียงมันดังขนาดไหนที่ผมกินนะฮะ ก็ โทษทีนะครับถ้ามันดัง
Trufa. Whoa.
ผมว่ากินข้าวอยู่ฮะ
Vado.
Uncomfortable hungry อู้
Oh. Oh.
แย่เชียว
Oh. Lanage.
ทำต่างๆนานา ของคุณไปฮะ
Vado.
แล้วก็ Create Paintings complete แล้วนะครับ สำเร็จแล้วทำงานภายในอีก2ชั่วโมงนะฮะ เซลจัดเกลลี่ have a quick meal เป็นซีเรียลกัน นะ กินซีเรียลฮะ แล้วก็อาบน้ำแบบ thoughtful นะครับ โอเค จากนั้นก็ไปทำงานครับ โอ้ ต้นแอปเปิลโตแล้วฮะ water ไม่ได้แล้วฮะ ไม่ต้องการน้ำนะครับ โอเค ไปทำงานฮะ น่าจะได้เลื่อนขั้นมา work hard พอเมื่อวานเรา ละโดดงานมาเจอคนนะฮะ มาเจอนีน่านะครับ เอ้ยไม่ใช่นีน่าชื่ออะไรวะ อูม่า เออ นีน่ามาจากไหนวะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย for an art school there sure is a lot of essay writing. Camembert has been so focused on developing his craft that he forgot big essay. โอ้โห Cram a session or pull together a study group ผม cram ฮะ โอ้โห performance loss large เลยเหรอ แย่เชียว cram ก็แบบว่าแบบรวมๆ โอ้โห performance ห่วยเลยฮะ ตอนนี้ ถ้ามัน ฟ้าไม่เป็นใจกับเรา เราก็จนอยู่ด้วยนะฮะเนี่ย แต่เขาบอกฟ้าหลังฝน สวยกว่าเสมอนะครับ เฮ้ย อื้อหือ พูดปุ๊บมาปั๊บฮะ เนี่ยนะครับ ฟ้าหลังฝนของเรานะฮะ แต่เขาจะต้องยืนงิดอยู่อย่างนี้จนกว่าจะ5 โมงอ่ะ ไม่เป็นไร ขอโทษทีนะยูมาก กลับบ้านไปก่อน เนาะ กลับบ้านไปอ่านหนังสือนะฮะ เป็น bookworm ใช่ไหม bookworm ใช่ กลับบ้านไปอ่านหนังสือก่อน หรือจะรอเราถึง5 โมงก็ได้นะครับ เฮ้ย ต้นไม้โต เอ้ย เดี๋ยว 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 มึง อะไรวะเนี่ย อ้าว ไปไหนแล้วอะ บ๊ายบาย เศร้าฮะ คนทำงานหนักครับเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วยังโดนกลั่นแกล้งอีกนะครับ ทำไมสะพานนี้มันสวยจังเลยวะ ผมชอบมากเลย มันเหมือนแบบ อยู่ฝรั่งเศสหรืออยู่ยุโรปอย่างเงี้ยแบบปึ๊บ เอาเดินไม่ได้ ติดนะฮะ โอเคไม่เป็นไร แต่ต้นไม้ก็โตแล้วครับ วีด กำจัดวัชพืชนะฮะ วีด โอเค ทำงานหนักไปเรื่อยฮะ เพราะว่า เมื่อวานเราอุตส่าห์โดดมานะครับ เยี่ยมครับ ได้มา184นะฮะ น้อยกว่าเราทำงานที่บ้านวันหนึ่งอีกนะครับ แย่เชียวใครโทรมาวะ นีน่า ไอ้ไม่ใช่นีน่า อ๋อ เอเล็ก ฮัลโหล เอเล็ก
Jonah
เฮ้ย เฮ้ย
Gabishi.
โทรมาแล้ว
Anil
กวนตีนกูเนี่ย
Bay. Ah.
Complain about problems
Shibuna Torba Farba.
มันไม่ชอบนะฮะ Funny tell jokes about alien
Lemfi
tell jokes about politician
Ooh, Kaba.
Friendly discuss local fishing spot
Uh-huh. Ah.
เดี๋ยวเรา
Bofale Nardu.
ชวนไอ้นั่นมาด้วยดิ
Romanib.
อาร์ซอนเดทนะฮะ อูมา นะครับ เราไปเดทที่อื่นเนี่ย บ้านเรามันไม่ค่อยเหมาะเหม็งเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะไป The Blue Velvet นะฮะ โชคร้ายหน่อยครับ เวลาเราหมดฮะ บ๊ายบายครับ <laughs> เดี๋ยวมาต่อกัน part ที่4นะฮะ part นี้จบไปก่อน โอเคครับ รอมาโหลดเสร็จนะฮะ โอเค โทษทีครับ ผิดนะฮะ <laughs> มันแค่ 13 นาทีเองครับ 14 นาทีเองที่ผมนั่นมา เฮ้ย ว่าไง อูมาทำไมหน้าตามันอย่างงี้วะเนี่ย ทำไมมัน ดูแบบว่า หลอน แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนทีหลังได้ โอเค Socialize with date ทำไมมึงไม่เปลี่ยนชุดให้เป็นปาร์ตี้วะฮะ เป็นโรคอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ใส่ชุดปาร์ตี้ฮะ แล้วก็ friendly deep conversation ครับ
Welcome to
Hey.
โอเค
Rubon.
<sighs> With Varspa.
romance romance flirt ฮะ have both be flirty at the same time นะครับ โอ้ ทำได้สำเร็จแล้ว joke with your date ฮะ แล้วมันมีตัวเสือกนั่งอยู่คุณจะนั่งตรงนี้จริงๆเหรอครับ โอเค เรามานั่งตรงนี้กันเนี่ย
Obani.
ซิตตรงนี้นะฮะ
Wixona Zarspa.
ไปเต้นเอ้ย ไปเต้นกับใครวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นใครวะ ฮะ มึงเป็นใคร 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 ถามก่อน rude introduction ฮะ มึงเป็นใครฮะ
Finiku Scorspa.
มีนครับ go away ครับ ไปกระตีน เนาะ ทำงั้นดีกว่า เออ แล้วหลอกไปงานปาร์ตี้ด้วยครับ หลอกให้ไปงานปาร์ตี้ที่บ้านนะฮะ ซึ่งไม่มีจริงครับ โอเค Have deep conversation นะครับ ไปไหนอะ แล้วเพิ่มความสนุกยังไงอะ เต้นนะฮะ เต้นเต้น โอเค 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 อูมาอยู่ไหนวะ เฮ้ย มานี่ดิ ยูมามานี่ฮะ มาเต้นด้วยกันหน่อย เนาะ เต้นด้วยกันก่อน deep conversation ครับ deep conversation ยัง deep conversation อีก โอเค เราไปนั่งโต๊ะเปียโนซะแล้วฮะ flirt ครับ pick up line ครับ เออ สำเร็จแล้วฮะ ได้เหรียญทองครับ kiss your date passionately ยังไม่ได้ first kiss กันเลย เรา kiss hand กันก่อนครับ ตอน จังหวะนี้นะฮะ อ้าว มันไม่ชอบเหรอ โอ้โห ทำไมอ่ะ embrace ใช่ไหม เริ่มท่าจะไม่ดีฮะ งั้นเราไม่เป็นไรครับ เรากลับบ้านไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ใช่ ending early gold medal นะฮะ legendary date ไม่มีทางอ่ะ มันเพิ่งปฏิเสธไม่ให้เราจูบมือเลย แค่มือนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ เพิ่งเจอกันได้2วัน คิดบวกเข้าไปครับ อย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งท้อเลยโห ไปยิ้มฮะ Deep connection โอเคครับ Needs amusement ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะ ก็ที่บ้านก็มีแค่ขาตั้งภาพวาดนะครับ ที่ทำ amusement ให้คุณได้นะฮะ รีบเดินครับ โอเค Reward Legendary Date ฮะ เดี๋ยวดูซิมีอะไร อู้ VIP Bucket Romantic Decor อันนี้ Inspiring Decor นะฮะ แต่ว่าเรายังไม่ใช้ครับ เดี๋ยวผมจะใช้ VIP Bucket นะครับ แล้วก็ Will Flirty Work นะครับ Enable Emotional Aura โอ้ ไม่ต้อง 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 ไม่ต้องนั่นเลย Complete 3 emotional paintings นะครับ อันนี้เป็นที่1นะฮะ
Whoa.
ก็คือ เฮ้ย เดี๋ยวเที่ยงคืนแล้วนอนเถอะ ไปทำ bladder นะฮะ แล้วก็ไปนอนฮะ เพราะว่าเดี๋ยวตายนะครับ โอเคครับ อร่อย Start in about an hour งั้นหาอะไรกินฮะ อ้าว ไม่ทันครับ ไปทำงานก่อน ไม่เป็นไรครับ เรา take it easy ฮะ เพื่อเพิ่มความสนุกนะครับ performance ก็ไม่ต้องเพิ่มหรอกครับ เพราะว่า เราไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ เอามันลดด้วยเว้ย งั้น work normal อ่ะ normal normal ให้เป็นเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเข้าไว้ นะฮะ โอเค ช่วงนี้เราชีวิตไม่ค่อยดี ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ เอาอีกแล้ว เมื่อกี้เรา cram ไปแล้ว เรา study performance gain medium เลยฮะ เยี่ยมครับ ทำได้ดีฮะ Fun needs amusement tense เหรอ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา ไอ้ เกรกอรี่ คนนี้ใช่ไหมที่เป็นโจทย์ของเราเมื่อวาน <laughs> แล้วดูหน้ามันแต่งตัวนะฮะ โอเค just started คงไม่นั่นนะฮะ คงไม่สำเร็จนะครับ งั้น รีบกลับบ้านมาเร็วฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้วาดรูปทั้งวันเลยนะครับวันนี้ ทำไมมันร้อนอย่างงี้วะ งั้น คือจริงๆสามารถอัดต่อได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมรีบนะ มีอะไรต้องทำหลายอย่างนะฮะ ก็ พอดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบายฮะ